ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
มาดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับเกมคู่ระหว่าง True Bangkok United เปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก่อนเกม เจ้าบ้านแบงคอกมี อยู่3แต้มเลยนะครับ ขณะที่เมืองทองแพ้มาในเกมแรกแล้วก็มีโอกาสก่อนนะครับปกเกล้าในยิงไกลลูกนี้ก็ยังไปตรงตัวนะครับ ที่ซองโดได้กลับมาเจอทีมเก่าเปิดเข้ามา เจริญศักดิ์เก็บได้เลี้ยงเข้าในแล้วยิงเข้าไปยังตรงตัวนะครับ ปฏิวัติคำไหมนะครับ จับแล้วก็ หาช่องนะครับ แล้วยิงลอดมาครับยังติดเซฟทางปฏิวัติคำไหม ปกเก้ายกมาครับให้มามุดเข้าขวายิงลูกนี้เนี่ยบดไปหน่อยครับ ก็ยังไม่ตรงตัวนะครับ เมืองทองขึ้นมาบ้างนะครับคริสตองโดแตะอ้อมเลยครับแล้วก็ได้หลุดเข้าไปยกลูกนี้บอลผ่านหน้าปากประตูไปโอ้โห เกือบจะยิงประตูทีมเก่าอย่างแบงคอกนะครับ เนี่ยลุยมาสวยมากๆแล้วนะครับ มุมยิงเนี่ย ดูตรงนี้เนี่ยมีเพื่อนที่วิ่งเติมมาด้วยนะครับ โอกาสของเมืองทองดีมากๆนะครับนี่ขึ้นมาบ้างนะครับทางของแบงคอกแล้วก็จะยิงลูกนี้ยิงไม่โดนเหมือนกันนะครับมามุด โอกาสที่ดีของแบงคอกก็ใช่ว่าไม่มีนี่มาอีกแล้วครับมามุดได้หลุดเข้ามาซ้ายข้างครับตัดยิงติดเซฟของสมบัติวิทย์และยิงทีกับเวเดมาต้า ไปไหนไม่รู้ครับ โดนเข้ามากดดันด้วยนะครับ นี่ช่องนี้มันสวยมากครับเวเดมาต้าซ้ายลูกเตรียมยิงไปเสาไกลครับ มายิงทีของเวเดมาต้าก็ เอาไปไกลเลยครับ ออกมาได้ดีนะครับสำหรับ ขึ้นมาอีกทีครับแบงคอก พีรพัฒน์เปิดมาแล้วมามุดเข้าขวาลูกนี้ยิงไม่ดีเองด้วยครับ ก็ ข้างไม่ถนัดก็อาจจะบังคับทิศทางยากไปด้วย หลุดลอยไปอีกครั้งครับโอกาส ที่จะได้ประตูขึ้นนำแล้วขึ้นมาอีกทีครับ นิติพงศ์ มองข้างในแล้วเปิดมาโอ้ลูกนี้ถึงหน้าบอลก็ยังเหินข้ามคานออกไป ขึ้นมาสวยแล้วด้วยนะครับ เปิดมาเนี่ยแม่นด้วยนะครับ พิชาเปิดมาเนี่ยมีพื้นที่ให้เลยครับเจริญศักดิ์ ตะลุยเข้ามา เจริญศักดิ์เข้าขวาแล้วยิงเสาแรก ยัง ไปเข้ามือปฏิวัติคำใหม่นะครับ หลอกยิงเสาแรกครับแต่ปฏิวัติก็ไม่ได้ อยู่ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็น ทั้งสองทีมได้แบ่งแต้มกันไปนะครับสู่แบงค็อกยูไนเต็ดเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป0-0ครับ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย